คุณต้องเรียนรู้ว่าการปฏิเสธใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะฮะผมต้องขอเล่าเรื่องของผมสักเล็กน้อยนะฮะผมเป็นคนที่ติดนิสัยตอบตกลงเป็นประจำนะมันมีข้อดีฮะข้อดีมันก็มีคือว่า สวัสดีครับพบกับ How to Rich คิดให้ถึงล้านนะฮะพบกับบทความดีๆแบบนี้นะฮะวันนี้เนี่ยเราจะว่ากันด้วยเรื่อง ห้า วิธีแฮ็กชีวิตทำง่ายๆเพิ่มเวลาเพิ่มความสุขนะครับหลายคนอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะฮะลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับเวลาคุณก็จะมีเพิ่มขึ้นสำหรับการจัดการเรื่องส่วนตัวให้มัน productive มากขึ้นนะฮะข้อหนึ่งครับแบ่งหน้าที่ให้กับคนในครอบครัวนะอย่ากลัวและลังเลที่จะมอบหมายหน้าที่ให้กับคนในครอบครัวนะข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมีครอบครัวอยู่แล้วคุณเป็นผู้ฟังที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้สมาชิกในครอบครัวนะฮะรู้จักหน้าที่อ่าแล้วก็ฝึกความรับผิดชอบไปด้วยนะครับช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นในการจัดการเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะสามารถลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับข้อสองครับจัดเตรียมมื้ออาหารไว้ล่วงหน้านะข้อนี้เรียกว่าเอาไปใช้ได้กันทุกคนนะเพราะว่าทุกคนจะต้องมีมื้ออาหารของตัวเองอยู่แล้วนะครับวางแผนมื้ออาหารไว้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นั้นอาจจะแบ่งเวลามาสำหรับการทำโน้ตสักเล็กน้อยสำหรับมื้ออาหารตั้งแต่เช้าจนเย็นนะว่าคุณจะทานอะไรถ้าเกิดส่วนใหญ่คุณทำอาหารรับประทานเองเนี่ยก็ลองเอาไปใช้ดูก็จะสะดวกมากวิธีนี้นะครับการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาคิดว่าจะกินอะไรเมื่อมื้อนั้นเดินทางมาถึงเช่น คุณทำงานแล้วพอตกเที่ยงคุณก็จะไม่ต้องนึกว่าคุณจะต้องทำอะไรกินหรือคุณจะกินอะไรเพราะคุณได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ผมว่ามันประหยัดเวลาได้มากแล้วเกิดคุณเป็นคนที่อาจจะอยู่บ้านบ่อยทำอาหารกินเองเนี่ยเวลาคุณไปซื้อของที่ตลาดนัดหรือว่าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคุณก็สามารถจัดแจงได้เลยว่าคุณต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างสำหรับมื้ออาหารที่คุณวางแผนไว้เช่นจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงอาทิตย์คุณก็ซื้อกลับเข้ามาทีเดียวการทำแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการคิดแล้วก็การเดินทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้ออาหารเข้ามาคุณก็สามารถซื้อเข้ามาทีเดียวได้เลยนะฮะข้อสามปฏิเสธผู้อื่นบ้างนะครับคุณต้องเรียนรู้ว่าการปฏิเสธใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะฮะผมต้องขอเล่าเรื่องของผมสักเล็กน้อยนะฮะขอเล่านิดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเมื่อสมัยก่อนนะผมก็ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมเป็นคนที่ติดนิสัยตอบตกลง เป็นประจำนะหมายถึงว่ายังไม่ทันได้คิดอะไรก็จะตอบตกลงว่ามันทำได้โอเคครับจะเป็นนิสัยประมาณนี้นะฮะ มันมีข้อดีฮะข้อดีมันก็มีคือว่าคนที่อาจจะขอความช่วยเหลือจากเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบเรารักเรามีความสัมพันธ์ในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างดีแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้ถนัดนะเราไม่ถนัดเลยแต่ว่าจะต้อง ทำเพราะว่ารักษาคำพูดเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นต้องทำเพราะว่าเราตอบตกลงไปแล้วนะครับพักหลังเนี่ยผมก็จึงฝึกพูดปฏิเสธมากขึ้นนะฮะมันทำให้ผมได้คิดมากขึ้นก่อนจะตอบไม่ใช่ว่าเราจะปฏิเสธทุกอย่างนะแต่ว่าการที่คุณฝึกพูดปฏิเสธให้มันมากขึ้นเนี่ยคุณจะได้มีเวลาคิดยังไม่ตอบตกลงเช่นมีใครขอความช่วยเหลือมาคุณก็ยังไม่ตอบตกลงแต่ขอเวลาคิดก่อนว่าจะปฏิเสธหรือตอบตกลงเนี่ยครับการทำแบบนี้มันทำให้คุณได้ฝึกว่าโอเคงานนี้ทำได้ไหมกระทบอะไรเราไหมถ้าเกิดมันทำไม่ได้เราไม่ได้ถนัดก็ตอบปฏิเสธไปตรงๆนะครับดีกว่าที่คุณไปรับปากเขาว่าทำได้แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งตามงานที่เราไม่ได้ถนัดเลยนะครับข้อสี่ครับซาบซึ้งกับคนที่คอยช่วยเหลือเรานะฮะมันมีแนวโน้มอย่างยิ่งเลยนะว่าคนที่คอยช่วยเหลือคุณถ้าเกิดเขารู้สึกได้ว่าคุณได้แสดงความซาบซึ้งรู้สึกขอบคุณเขาจากใจจริงๆนะในครั้งถัดไปเนี่ยมันก็มีแนวโน้มสูงมากเลยที่เขาอยากจะช่วยเหลือคุณอีกนะครับลองเอามาใช้กันดูในข้อนี้พูดง่ายคือว่าแสดงความจริงใจกับคนที่คอยช่วยเหลือเรานะครับข้อห้าครับหาเพื่อนช่วยทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะประสบการณ์ที่ดีก็ต้องบอกได้เลยว่าบางครั้งมันอาจจะเกิดจากเรื่องง่ายๆอย่างกิจกรรมที่บ้านเช่นทำอาหารปรับปรุงสวนหย่อมเล็กๆนะครับคุณลองชวนเพื่อนคุณมามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่คุณทำเหล่านี้ด้วยนะฮะมันจะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณและเพื่อนนะครับและสิ่งเหล่านี้แหละมันก็จะเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณและเพื่อนคุณเนี่ยมีความสุขขึ้นได้ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อแรกแบ่งหน้าที่ให้กับคนในครอบครัวนะคุณสามารถแบ่งได้เลยว่าโอเคใครมีหน้าที่อย่างไรอย่างน้อยเนี่ยเป็นการฝึกความรับผิดชอบเพราะว่าทุกคนย่อมมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะฮะสองจัดเตรียมมื้ออาหารล่วงหน้านะเพื่อประหยัดเวลาในการคิดว่าคุณจะทานอะไรข้อสามปฏิเสธผู้อื่นบ้างนะการปฏิเสธไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปเนาะข้อสี่ซาบซึ้งกับคนที่คอยช่วยเหลือเรานะครับข้อห้าหาเพื่อนช่วยทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะเอาละฮะถ้าเกิดคุณกำลังทำข้อไหนอยู่นะฮะคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและเกิดชอบคลิปดีๆความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ How to Rich คิดให้ถึงล้านนะฮะและถ้าเกิดไม่อยากพลาดบทความคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะฮะที่จะส่งตรงถึงมือถือคุณคนแรกนะฮะ แอดไลน์ at how to rich ไว้เลยฮะเมื่อมีคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะจะส่งตรงไปที่มือถือคุณคนแรกเลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ